อาจารย์ครับ เหตุที่ราชประสงค์นี่นะครับก็มีมุมให้เราได้พูดคุยกันหลายแง่มุมนะครับทีนี้
<laughs>
แน่นอนนะครับก็มีการวิเคราะห์กันใครๆก็วิเคราะห์กันได้นะว่าหนึ่งเหตุมันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับมันกระทบกับเรื่องเศรษฐกิจเราแน่ๆเพราะว่าราชประสงค์นี่ก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางของแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับตรงนี้ในมุมของอาจารย์ในมุมของ
อืม ครับ อืม
เศรษฐศาสตร์การเมืองนี่ วิเคราะห์เรื่องนี้ว่ายังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็จะมีวิธีมองปัญหาที่แตกต่างออกไปจากคนอื่นนะ
ครับ
ถือว่าเป็นการมองต่างที่ประกอบ ให้เห็นหลายๆด้านนะ
ฮะ
คือผลกระทบที่มันจะเกิด มันต้องดูเหตุที่มาด้วย
ครับ
นะเหตุที่มาคืออะไรถ้าสมมุติว่าการเกิดปรากฏการณ์ครั้งนี้ มันเป็นเหตุที่มาจากภายใน 100%
ฮะ
อันนี้จะจัดการได้ง่าย
อืม
นะจัดการได้ง่ายขึ้นแล้วก็ผลกระทบเนี่ย ก็จะต่ำกว่า ที่มันจะเกิดจากภายนอกนะฮะ
ครับ
ทีนี้ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดจากภายนอกหรือเกิดจากภายนอกร่วมกับภายใน นะ อันนี้จะจัดการยาก
ฮะ
ผลกระทบก็จะแรงและยาว
ฮะ
เหตุเพราะว่า อะไรก็ตามที่มีองค์ประกอบจากภายนอกเนี่ยนะ
ฮะ
มันต้องดูตรงนี้ครับว่าภายนอกนั้นเนี่ยที่มันมาร่วมเนี่ย มันร่วมเพราะว่ามันถูกภายในจูงดึงนะ
อืม
หรือร่วมเพราะว่ามันก็อยากจะทำอยู่แล้วนะ
อืม
แล้วก็พอดีมีคนข้างในรองรับอยู่ด้วยเนี่ย
ครับ
อันนี้จะยาวเลย
อืม
นะทำไมจะยาวครับเพราะในหลักเศรษฐศาสตร์การเมือง ถ้าประเทศใดประเทศหนึ่งนะต้องการจะกดดันประเทศใดประเทศ ให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ
ครับ
เขาจะมีเครื่องมือหลายชนิด ที่จะนำมาเล่นงานประเทศนั้น
อืม
เพื่อสร้างแรงกดดันเนี่ยนะ
ฮะ
ให้ประเทศนั้นๆเป็นไปตามที่เขาต้องการ
ครับ
เช่น นะเริ่มจากซอฟต์พาวเวอร์ก่อน
ฮะ
ซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรครับก็คือสื่อ นะสื่อออกข่าวอย่างนั้นอย่างนี้โจมตีอย่างโน้นอย่างนี้นะ
ฮะ
สร้างแรงสะเทือนสร้างแรง ความไม่เชื่อมั่นความไขว้เขวต่างๆสารพัดที่จะทำได้
ฮะ ครับ
เพื่อลดความเชื่อมั่นระหว่างประเทศต่อประเทศนั้น นะอันนี้สื่อก่อนนะ
ฮะ
ต่อมาก็จะมีภาพอื่นๆตามมาอาจจะออกมาในรูปภาพยนตร์ซึ่งแสดงมาสร้างในบ้านเราแล้วแสดงอาการโจมตีบ้านเราซึ่งเคยเกิดขึ้นในสงครามเย็นตลอดเวลานะ
อืม ครับ
นี่ซอฟต์พาวเวอร์นะ
ฮะ
และเราก็เจอนะ <laughs>
ฮะ
อันที่สองเนี่ย เราเรียกว่า pressure power พวก pressure power เนี่ยมันจะเริ่มจากการใช้การค้าการลงทุนการเงินการธนาคาร
อืม
นะเป็นเครื่องมือหลักเลย
ครับ ครับ
เรากำลังเจออยู่
อา
นะ การเรื่องการค้ามนุษย์เนี่ย เรากำลังถูกใช้เครื่องมือทางการค้าและการลงทุน
อืมก็อ้าง
ลงโทษเราถูกไหม
เงื่อนไขตรงนั้นตรงนี้ไม่ค้าขายไม่ให้ส่งสินค้าเข้าไปขาย
คือมันมีอ้างขึ้นมาไม่ประชาธิปไตยมีการค้ามนุษย์
อา
ซึ่งมันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่นะ
ครับ
แต่ว่าเขามีเหตุผลมีวาทกรรมที่จะรองรับว่าเมื่อคุณเป็นอย่างนี้ผมจะใช้วิธีการการค้าการลงทุนเล่นงานคุณ
ครับ
เช่นลดการลงทุน
อา
เช่นไม่ค้าสินค้าตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมครับ
แล้วมันใช้กันทั่วไป นะ อันที่สองเรียกการเงินการธนาคาร
ครับ
มันทำยังไง มันบอกว่าถ้ามันเกิดปัญหาพวกนี้ขึ้นมาเราจะไม่ลงทุนดังนั้นเราเอาเงินออก
อืม
ภาวะที่นี้นะมันจะกดดันมีการเอาเงินออก
ครับ
ถอนเงินจากธนาคารถอนเงินจากตลาดหุ้นหุ้นก็ร่วงรูด
อืม ครับ
เงินไหลออกจำนวนมาก
ครับ
ประเทศนั้นก็มีปัญหา
อา
นะ ที่มันหนักที่สุดที่เราเรียกว่า security
ครับ
นะไอ้เมื่อกี้ pressure นะมัน อ่อนที่สุดเรียก soft power อำนาจนุ่ม
อืม
pressure power อำนาจกดดัน
ครับ
และสุดท้ายเนี่ยเราเรียกว่า security
ครับ
ซึ่งมันอาจจะใช้กองกำลังไง
อา
กองกำลังทหาร
ครับ
หรือกองกำลังที่ไม่ใช่ทหารเช่นการก่อการร้าย
ครับ
นะอันเนี้ยคือหนักสุด นะ มันอาจจะรู้ออกรูปมาในการสร้างปรากฏการณ์ต่างๆที่ให้เกิดการเสียชีวิต
อืม
เกิดการทำลายต่างๆนะ
ครับ
อันนี้ถ้าสมมุติว่ามันเป็นมาจากต่างประเทศ
ครับ
หรือต่างประเทศร่วมกับในประเทศ
ครับ
นะ เราจะเห็นว่า ถ้าเราจะโยงนะ
ครับ
เหตุการณ์ราชประสงค์เนี่ย มันอาจจะเกิดได้ทั้งสองแบบที่ว่าไง
ครับ
นะสองแบบที่ว่าทีนี้แต่แบบที่มันแรงที่ผมว่าเนี่ยคือภายในกับภายนอกร่วมกันเนี่ยมันจะแก้ยาก
อืม ครับ
เพราะสมมุติว่าคุณ มันทำพร้อมกันเลยครับปังขึ้นมาปั๊บ
อืม
มันสร้างแรงกดดันการทำลายก่อน
ครับ
นะกดดันอย่างแรงเลยนะ
ครับ
แล้วมันจะตามมาเรื่องการเงินการธนาคารเกิดความไม่เชื่อมั่นการใช้สื่อผมเข้าไปมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
อา ครับ
จริงมั่งเท็จมั่งว่าไปเรื่อยนะเรื่องมันขึ้นขยายเป็นศอกเรื่องศอกขยายเป็นวาหนึ่ง
ครับ อา
เพื่อเกิดแรงสั่นสะเทือนนะก็เราจะเห็นนะมันจะมีการเริ่มมีการเทขายหุ้นการถอนหุ้น เอาเงินไหลออก
ครับ
ก็มาเรื่องถึงการลงทุนไม่ลงทุน มันจะมีผลกระทบไปเรื่อยๆ ตราบใดก็ตามที่เรายังไม่สามารถ จับได้ไล่ทันว่ามันถึงใคร
อืม ครับ
แรงกระเทือนจะไปยาว
ครับ
นะและเมื่อจับได้ไล่ไม่ทันว่ามันเป็นใครเนี่ย คนทั่วไปก็คิดว่ามันเกิดได้อีก
อา
มันจะเกิดได้อีกไอ้ตรงนี้สำคัญ ถ้าบอกมันจะเกิดได้อีกสำคัญมากและถ้ามันจะเกิดได้อีกนะมันก็จะมีการเสริม นะมันจะมีการเสริมเช่นว่า คุณจะเริ่มจากการปล่อยข่าวเริ่มจากการใช้สื่อเนี่ยนะเป็นตัวสร้างขึ้นมา
อืม
เราจะเห็นนะว่าการใช้สื่อของโลกเนี่ย โทรทัศน์บางช่องของมหาอำนาจเนี่ยเวลามันตั้งขึ้นมานะ
ครับ ฮะ
มันพูดได้เลยนะ มันตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นอาวุธสงครามไม่อยากเอ่ยชื่อว่าช่องไหน
ครับ
แต่ผู้ก่อตั้งเขาพูดชัดเจนนะ
ฮะ
ในที่ประชุมของอำนาจเขาเนี่ย
ครับ
เราจะตั้งโทรทัศน์ช่องนี้ขึ้นมาเป็นอาวุธทางสงครามป้องกันประเทศ
อืม
ดังนั้นเราจะเห็นนะครับว่า ก่อนที่มันจะถล่มอิรักเนี่ย
ฮะ
มันจะมีการโหมโฆษณา
อ่า
ว่าอิรักนั้นมีอาวุธสงครามทำลายล้างอาวุธเคมีอย่างโน้นอย่างนี้สารพัดนะ
มี ฮะ ครับ ครับ
แล้วโลกก็เชื่อ
อืม
พอโลกเชื่อมันบอมเละเลย
คือสร้างความชอบธรรม
จนป่านนี้นะเราบอกว่าซัดดัมมันเลวร้ายเผด็จการอย่างโน้นอย่างนี้แต่ดูภาวะเช่นนี้เนี่ยมันเลวร้ายซัดดัม
ในการที่จะไปถล่มก่อน ฮะ ฮะ อืม
เดี๋ยวจะเจอนะ
ครับ
แล้วถ้าคุณประเมศพยายามจับกระแสดูนะ
ครับ
ข่าวที่มาจากแหล่งข่าวพวกนี้
อืม
นะเราจะเริ่มเห็นพูดนะ
ฮะ
เป็นทำนองเหมือนว่า มันมาจากต่างประเทศ
อืม
นะเหตุการณ์ต่างๆนี้มันมาจากต่างประเทศอย่างโน้นอย่างนี้นะมีการก่อการร้าย
ครับ ฮะ
มีอุยกูร์อะไรสารพัดโยงไปนะเพื่อสร้างแรงสั่นสะเทือนกับต่างประเทศเนี่ย
ฮะ อืม
เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นพลังจากต่างประเทศเนี่ยนะ
ครับ
มันจะมีพลังในอันที่ทำให้ต่างประเทศอื่นๆไม่เชื่อ
ฮะ
แรงมาก
อ่า ครับคือ
ไม่เชื่อนะไม่มีความเชื่อมั่น
อา อาจารย์ครับ
ในอันที่จะมาลงทุนในอันที่มาเที่ยวมาที่มาทำอะไรบ้านเราเนี่ย
ฮะ อาจารย์ครับพูดถึงตรงนี้
แต่ถ้าเป็นแค่เรื่องภายในประเทศเนี่ยนะ
ฮะ
แล้วเรามีรัฐบาลทหารนี่นะ
ฮะ
คนก็จะมองว่า ถ้าเรื่องภายในประเทศนี่นะ อำนาจทหารเขามีอำนาจเด็ดขาดที่ทำอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่ต้องกังวลมากคนจะคิดอย่างนี้ได้
อืม อืม ฮะ
แต่ถ้ามันบอกว่านี่มันมาจากประเทศนั้นประเทศนี้ใหญ่โตโอฬารอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อ่า
คนก็มีความรู้สึกว่าแล้วประเทศไทยจะไปสู้มันได้หรอ
คือพูดง่ายๆว่าเพิ่มน้ำหนักของความหวาดกลัวเข้าไป
ถูกต้อง
อ่า
นั่นแหละ
อาจารย์พูดถึงเรื่องปัจจัยต่างประเทศเนี่ยพอเรื่องประมวลข่าวเท่าที่ผมจับทางดูเนี่ยนะครับมันก็มีคนกลุ่มหนึ่งพยายามที่จะให้สังคมเชื่อว่า
และ ครับ
มันเป็นเรื่องต่างประเทศ
ต่างประเทศ
อย่างวันนี้ดูข่าวหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์บางฉบับก็พาดหัวในทำนองแบบนี้ จะโยงไปว่าต่างประเทศแน่ๆเลยเป็นเรื่องมุสลิมเรื่องอุยกูร์เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับผม ใช่
หรือแม้แต่กระทั่งอ้างแหล่งข่าวซึ่งไม่แน่ใจว่ามีตัวตนหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ด้วย
คราวนี้ พอคนเริ่มเชื่อใช่ไหม
ฮะ
จะเริ่มจากประเทศเขาก่อนหรือประเทศหรือเริ่มจากประเทศที่นับถือเขาก่อน
ครับ
อย่างนั้นนะเราจะต้องระวังที่จะไปลงทุนที่นั่นที่นี่นะ
อ่า
อย่าไปลงทุนเมืองไทยนะเพราะการก่อการร้ายต่างประเทศเรานี่มันใหญ่โตโอฬารอย่างนี้นะ
ครับ ฮะ
เราไม่สามารถระวังตัวได้เพราะนั้นชะลอไปก่อน
อ่า
นะอย่าไปลงทุนที่นั่น
อืม
นะแล้วก็ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวนะ นะ อำนาจของ ก่อการร้ายเหล่านี้ในระดับโลกระดับชาติระดับ
อืม
สากลเลย
อย่าไปเลย
นะมันไอประเทศไทยนี่นะโอ้ยอ่อนแอมากเรื่องข้อมูลเรื่องข่าวสารเรื่องความมั่นคงนะมันสู้ไม่ได้หรอก
อ่า ฮะ
อย่าไปดีกว่า
อ่า
มันเป็นการซ้ำเติมให้เราทรุดหนัก
อืม
ถ้าเป็นเรื่องต่างประเทศใช่ไหม
ครับ
แล้วเราจะเห็นนะว่ามันมีความพยายามที่จะให้เป็นเช่นนั้นมาจากข่าวต่างประเทศเนี่ย
อืม ฮะ ฮะ
และถามถ้าคุณประเภทสังเกตดูนะไอ้แหล่งข่าวที่มาจากไหนบ้าง
ฮะ
ลองสังเกตดู นะผมอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่า ในเรื่องของข่าวเลยนะ
ฮะ
คุณเชื่อไหมครับว่า สำนักข่าวเนี่ย
ฮะ
80%จีนะ
ฮะ
มันเป็นสำนักข่าวของ USA นะ
ฮะ
หรือสำนักข่าวที่มาจากประเทศ USA นะ
ครับ
80%เลยนะ
ฮะ
ไอ้นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าคิด ในทาง เศรษฐศาสตร์การเมืองเราถือว่า ข่าวและสื่อเนี่ยคือซอฟต์พาวเวอร์ที่มีพลังมาก
ฮะ
นะเป็น
ครับ
อำนาจนุ่มเนี่ย
อืม
อำนาจนุ่มที่มีพลังมาก
ฮะ
นะและคนไทยเองนะครับ เป็นเราไม่ถูกฝึกมาให้มีจิตวิเคราะห์
อืม
นะเรา กดต่อ <laughs> ขยายต่อไปเรื่อยไม่ได้
อืม
ว่ามันจริงหรือไม่จริงอย่างไรนะ
ฮะ
เพราะนั้นอย่างสมัยก่อนถูกไหมครับเวลาเราจะไปแพร่ข่าวอะไรเราเล่นกลยุทธ์ว่าใครอ่านนี่ต้องคัด10
ฮะ
ฉบับนะถ้าไม่คัด10จะเป็นอย่างนี้นะ
ฮะ ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องบังคับอย่างนั้นนะครับ
อืม
มันไปพลึกภายใน1 นาทีทั่วประเทศแล้ว
อืม คือเราไม่ถนัดวิเคราะห์เราถนัดกระพือ
นะ
<chuckles>
และคนไทยก็ไม่ค่อยที่จะ มานั่งคิดอะไรยาวๆลึกๆนะ
ฮะ
ผมนึกห่วงมากว่าการตีข่าวให้เป็นก่อการร้ายสากล
อืม
นะซึ่งมันอาจจะจริงก็ได้นะแต่เราอย่าเพิ่งเชื่อไง
ฮะ อา
เราหารสองไว้ก่อนตั้งหลักไว้ก่อนนะมันจะทำให้เรามีจิตวิเคราะห์มากขึ้น
ฮะ อืม
นะ
คือมันมีสอง
ผมเองเนี่ยมันมีแนวโน้มไปลักษณะว่าผมดูนั่นดูนี่นะ
ฮะ ครับ ฮะ
ถ้ามองตามหลักเศรษฐศาสตร์การเมืองเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า มันเป็นปัจจัยภายในและภายนอกผสมกัน ในทฤษฎีนะในทฤษฎีของปรากฏการณ์ทางเศรษฐศาสตร์การเมือง
อ๋อ ครับ ฮะ ครับ
เขาจะบอกว่า ถ้าเมื่อใด ปัจจัยภายในที่เรียกอัตวิสัยนะ
ครับ
กับปัจจัยภายนอกที่เรียกภาววิสัยสอดคล้องกันเมื่อไหร่นะ
ครับ ครับ
มันจะเกิดปรากฏการณ์ใหญ่ๆจะดีก็ได้จะเลวก็ได้
อืม อืม ฮะ
เกิดได้ทั้งนั้น
อืม
มันเหมือนกับว่าอย่างไรครับผมยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างเราเนี่ย มันอยากจะปลูก ต้นไม้แต่มันอยากจะปลูกต้นไม้ครับตัดต้นนั้นคิดเนี่ย
ครับ
มันคิดอยู่นั่นน่ะนะยัง
อืม
ทำดีหรือเปล่ามันมีดินน้ำพอไหมนั่งคิดอยู่นั่นน่ะนะ
ครับ
นี่ปัจจัยภายในนะ
ฮะ
พออยู่ๆฝนก็ตกลงมาเฮโลเลยฉันจะปลูกแล้วอะไรเงี้ยเห็นไหม
อาอันนี้ปัจจัยภายนอก ฮะ
ชั้นใดก็ฉะนั้นครับ
ครับ
ถ้าภายในส่วนหนึ่ง
อืม
มันมีความอยากได้ใคร่ทำตลอดเวลาใช่เนี่ยมันมีโอกาส
อืม ครับ
เสริมตูมเลย
ฮะ
โอ้โหบริการรุ่น
ฮะ
ครับจากตรงนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเศรษฐศาสตร์การเมืองเนี่ย มองตามทฤษฎีแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ความเป็นไปได้ที่จะ เกิดปรากฏการณ์หรือปรากฏการณ์นี้เนี่ย
ฮะ
เกิดจากปัจจัยภายในหรืออัตวิสัยเนี่ย
ครับ
นะร่วมกับปัจจัยภายนอกหรือภาววิสัยเนี่ย
อืม
เป็นไปได้สูง
ครับ อันนี้ก็มีชัดเจนในหลักหมายถึงว่าในหลักอธิบาย
ครับในหลักอธิบายครับ
ในหลักอธิบายนะครับส่วนข้อเท็จจริงก็เป็นเรื่องกระบวนการสอบสวน
นะ เรา ผมไม่บอกว่าจะเป็นยังไงนะแต่ว่านี่ก็มีวิธี
ครับ ฮะ
คิดอีกแบบหนึ่งนะ
ครับครับผม
ทีนี้มันก็บอกเลยว่าถ้ามันเป็นเช่นนี้นะ การแก้ปัญหาจะซับซ้อน
อืม
ผลกระทบทางเศรษฐกิจจะยาวนาน
ครับ
เพราะว่าเขาสร้างปรากฏการณ์นี้ได้ผลกระทบอย่างนี้ ถ้าเขาสร้างปรากฏการณ์แบบนี้ไม่ได้ก็หันไปใช้อย่างอื่น
ฮะ
ไปเรื่อยๆแล้วมันมีอาวุธที่ใช้6-7
ฮะ
อย่างที่ว่าไปเรื่อยๆ
อืม
ตรงนี้ใช้ไม่ได้ผลกลับไปตรงนี้ตรงนี้ใช้ไม่ได้ผลกลับไปตรงนั้น
ฮะ
มันจะวนไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ
อ๋ออันนี้ดีนะครับ
เราจะแก้ยากครับ
ครับผมอันนี้ก็คือว่าเราคนไทยเองก็ต้องเตรียมการตั้งรับกันให้
ครับผม
ดีๆนะครับ
ครับผม
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับอาจารย์ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลและหลักคิดดีๆครับสวัสดีครับพบกันใหม่วันศุกร์หน้านะครับ
ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ